เห็นหัวไหมเห็นหัวไหม งูยังก็ยาวแต่ละ ฮะ ปลากระหลาย งูก็มีบ้านนี่ เฮ้ยเหมือนงูเหลือมเลย มันคือนิ่งแต่ละ ตายังกระพริบกระพริบอยู่ได้เลย มันดักกินปลาครับ มันออกมาแต่ในท่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้อยู่ข้างๆนี้งู ขุดปลาปลาดปลา ปลาช่อนปลาคอเต็มเลยตะคองนี่ เดี๋ยวปล่อยน้ำเดี๋ยวจะลุยเก็บ เดี๋ยวปล่อยน้ำเดี๋ยวจะลุยเก็บ เก็บปลา หืมอะไรใจโกะ ปลาโอ้ปลาเยอะขนาดครับ จุ๊บจุ๊บอันนี้หมา หมากินหญ้า ว่ามาหาส่องดูปลาแต่ว่าปลามันบืนนะ หรือว่าปลาเดิน แต่ว่า ไม่มี เจองูแทน สมุน นอน มา มาอยู่บ้าน นอน วัดฝั่งนี้ก็หลายแต่ปลา โอ้โหบูปลาคอ ปลาคอน้อยเต็มเลย สงสัยขึ้นจากนาแล้วมันมาอยู่นี่เบิดเลย เห็นไหม เห็นไหมเอ้ย พูดปลาป๊อดปลาคอน้อย ป๊อดปลึบปลับหลายเยอะ หลายเห็นไหม ปลาเข็ง ปลาคอ ปลาเข็งปลาคอดู พูดปลา โอ้ปลาคอสวบมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้โหปลาช่อน พูดอะพูดอะ โอ้โหเต็ม ปาด อยู่ข้างนาค่อยนี่ เดี๋ยวรอน้ำลดเนาะเดี๋ยวน้ำลดแล้วก็ ปิดท่อ ปิดท่อแล้วก็สะน้ำออกมานี่เอาไหมปลา ลงเบิ้ง ลึกครับ ลึกลึกลึก กลับไปก่อน นี่ว่าจะมาดูปลาอยู่นานี่ แต่เผอิญว่ามัน บ่มีปลาปืนละ ข้าวก็นอนอักลากละ ข้าวก็นอน เออแบบนี้สว่างดีเว้ยในกล้องเห็นมันสว่าง เฮ้ย เออเห็นดิ นี่เห็นปลาเยอะดิ ไปละ มามาจิโกะลุกมา หมาหมูนอน เป็นมือคำคำ <coughs> โอเคครับไปนอนก่อน สรุปว่ามี สวัสดีครับบ๊ายบายกูดไนท์ครับ